สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับนะครับท่านผู้ชมทุกท่านครับเข้าสู่ช่องพี่ต๊ะหกล้อซิ่งครับ ตั้งแต่มาอยู่นี่ มีเหตุการณ์ที่เพิ่งเคยเห็นเคยเจอเหมือนกันเพิ่งรู้ครับ แบบนี้ก็ได้เหรอ <laughs> เดี๋ยวจะย้ายแล้วครับ วันนี้เอาแค่นี้ก่อน พรุ่งนี้ไปทำงานชั่วโมงกันครับเพราะว่าเป็นวันที่ เขา ห้ามวิ่งดินนะครับ แบบใดอีก ไม่ใช่วันข้าราชการ ไม่ใช่ เอ่อวัน วันโยมแต่เป็นวันพระใหญ่ แบบใด เขาบอกว่าวันพระใหญ่เขาไม่ให้วิ่งงานครับเออแบบใดหน่อยเนาะบ่ฮู้ว่าหม่องอื่นเป็นหรือเปล่านะครับเนาะบ่ฮู้ว่าบ่ฮู้ว่าหม่องอื่น ที่เอ่อพื้นที่อื่นเขาเป็นหรือเปล่าแบบว่า วันพระใหญ่ อ่า งดงดวิ่งงานนะครับงดวิ่งดิน หลายๆจานอด ห้ามวิ่งดินห้าม อืม ห้ามเลยนะครับ เขาไม่ให้วิ่งดินเลยอาจารย์ออสกำลังมาครับ แล้วก็งานอ่ามีงานศพงานอะไรเขาก็งดครับห้ามทำงานห้ามตัดไม้ห้ามขนฟืนอะไรของเขาประมาณนี้ครับ เออแบบใดวะ ผมไม่เคยเห็นครับผมเพิ่งมารู้อยู่นี่แหละ แบบนี้ก็ได้เหรอผมไม่รู้ว่าที่อื่นเป็นหรือเปล่านะครับอยู่นี่คือ ห้าม ห้ามเลยนะครับ วันพระใหญ่ห้ามวิ่งงาน อืมแบบใดนี่ แล้วก็ถ้าเป็นงานศพก็ห้ามวิ่งงานเหมือนกันครับแล้วก็ห้ามขนฟืนห้ามซักผ้านะครับ สำหรับเอ่อตรงที่เอ่อ ที่เขาเคร่งจริงๆนะเมื่อก่อนเขาบอกว่าเข้มงวดเลยครับ มีงานศพไม่ให้บ่ให้ฮอดซักผ้าพี่น้องเอ้ยแต่ก็กำลังเคยได้ยินนี่ล่ะ นี่ว่า เขามีผมบ่ฮู้จักกับบ่ฮู้คือกันนะครับเนาะแต่ว่าผมควรจะเคยได้ยินนี่ล่ะ ก็สรุปแล้ววันนี้ก็เลย วิ่งแค่นี้ครับ พอแล้วครับ พรุ่งนี้งดวิ่งงาน ห้ามวิ่งดินห้ามขน แต่ว่าเอาไมโครทำชั่วโมงได้ครับ ห้ามขนของเขาบ้านครับห้ามขนดินเขาบ้านแบบใดวะ นี่อ่ะ เบาๆแล้วเป๊ะ ผมเพิ่งเคยได้ยินครับพี่น้อง แต่ว่าหม่องอื่นเป็นเป็นหรือเปล่าก็บ่ฮู้คือกันเด้อครับเด้อ แต่ว่าโอ้ยมาอยู่นี่กำลังเคยได้ยิน เกิดมาก็บ่เคยได้ยินนี่แหละพี่น้องเอ้ย วันพระวันวันพระใหญ่ครับเขาห้ามเด้อพี่น้องเด้อแถวนี้ มื้ออื่นก็ ซุ่มรถดำก็สิแตกสวดๆอยู่ล่ะพี่น้องมื้ออื่นเฮาสิไปจกปลาไหลกันเด้อพี่น้องเอ้ย เราจะไปทำงานชั่วโมงครับที่เราไปดูไว้กับเสี่ยโบ๊ท ชั่วโมงละ สองพัน พี่น้อง ได้ราคาดีครับ หนึ่งร้อยสามสิบห้า แถวนี้ได้ราคาดีครับ ชั่วโมงละ สองพัน เว้ยไปเสียดูนี่ เดี๋ยวเราจะไปทำพรุ่งนี้ครับ เพราะว่ามื้ออื่นเขางดวิ่งดินเขาก็เอาไมโครเฮ็ดงานชั่วโมงเลยครับรถดำก็จอด จอดก่อน ไปหากินปลาไหลนำกันพี่น้อง จักสิมีบ่จักดอกวะ ประหยัดน้ำมันมากเลยครับเติมเต็มถังแต่เมื่อวานนี่ ตักวันนี้ทั้งวันก็ทำเมื่อวานอีกยังหมดไม่ถึงครึ่งถังเลยครับ น่าจะได้อีก สองวันครับเต็มถังนี่ บ่ฮู้ว่าอ่าทางบ้านอื่นเขาเจ้าเป็นบ่น้อครับแต่ว่าทางนี้เป็นเป็นแบบนี้ครับ เราบ่เคยเห็นครับก็เลยเออ แบบนี้ก็มีบ่ <laughs> กำลังเคยพบเคยพ้อคือกันพี่น้องเอ้ย ที่จริงเนาะไม่น่าเกี่ยวกันนะครับวันพระวันอะไรแต่เขาถือครับเอาบ่เป็นหยังครับประเพณีทางบ้านเพิ่นเนาะ เฮามาก็พวมเคยเห็นเนาะพี่น้องเนาะ ก็เลยมาเล่าเว้าสู่กันฟังครับ วันพระใหญ่เขา รถดำเขาสิจอดเบิดเลยครับแถวนี้ เฮาก็ต้องปฏิบัติตามเนาะครับเนาะกฎระเบียบของชาวบ้านหมู่บ้านเขา เราต้องปฏิบัติตามครับอืมเพื่อที่จะได้ร่วมอยู่สังคมอย่างมีความสุขครับพี่น้อง มื้ออื่นเฮาก็สิพาอาจารย์อ๊อดไปโจกขี้ตมพี่น้องเอ้ยม่วนกุ๊บละมื้ออื่นเฮา สิเป็นตาได้ปลาไหลบ่เฮามื้ออื่นนี่ ต้องไปติดตามส้มครับติดตามส้ม เฮาก็สิย้ายขึ้นไปไร่ครับนี่ ให้เสี่ยโบ๊ทอยู่เทิงๆพู้นล่ะหม้องเฮาอยู่เฮาเซา เออ อยู่นี่กินหนูกินนกจนสิออกปีกออกขนแล้วพี่น้อง <laughs> ว่าแต่ค่ำมานี่โอ้ยสมุนพาออกไปหายิงนกกองเขายิงหนูว่าซั่น ม่วนกุ๊บเลยพี่น้องอยู่นี่ ใกล้สิได้ย้ายมาอยู่พี่แล้วล่ะอืมบ่โดนหรอก ที่จริงแล้วเสี่ยโบ๊ทกับเจ๊แฟงนี่ผมไม่เคยรู้จักมาก่อนเลยนะครับ เห็นอาจารย์ออดมาอยู่นี่ก็เลยมาเล่นนำเพิ่นแต่เขาเจ้าก็ดีดีดอกพี่น้อง เฮาก็จักอยู่บ้านหม้องใดเรือนหม้องใด แต่ว่าเขาเจ้าก็ ดีนะครับเฮามายามใดเพิ่นก็ดีดี อืมบ่มาก็ก็อยากให้มาว่าซั้น <laughs> บ่มาก็ถามหา อืมข้าวหมดเล้าบักพร้าวเบิดสวนพู้นล่ะพี่น้องจั่งสิได้เมือ หว่างปีใหม่ว่าหั้นก็มาอยู่กินนำเพิ่นดอกจนว่าครึ่งเดือนจั่งได้เมือ เดี๋ยวก็ป๋าเหลาสิมาหาครับอีกบ่จักมื้อดอกพ่อใหญ่เหลาเอ้ยเจ้าฟ้าวมาเด้ออย่าลีลาเด้อเจ้า โอ้บักหำน้อย หำน้อยลงมาแล้วครับหำน้อยโดดจ้องจ้องจ้อง เฮ้ย เว้นไป เว้นไปหาเล่นตมเฮา หาเอียนมื้ออื่นหาเอียน เขาคือให้บ่ให้แล่นไว้ออดอยู่นี่
วันศีล
เฮ้อข้อยผมจะเคยรู้จักแหม
นี่ใครเด้วันศีล
เอ้าวันพระใหญ่เขาเจ้าคือให้บ่ให้แล่นวะข้อยคืองงแท้วะ
เขามีศาลหลักเมืองเขาถือ
อืมมีหลักบ้านหลักเมืองซี้บ่
แม่น
เออข้อยเกิดมาข้อยเพิ่งเคยรู้เดะนี่กำลังรู้จักนี่ล่ะมาอยู่นี่ก็คือวันศีลเขาให้จอดตลอดเลยบ่
แม่นเฮ็ดเฮ็ดเวียกเฮ็ดหยังบ่ได้ไปหนองปลาขาวแห้งแล้วหม้องเกี่ยวข้าว
เออ เป็นหยังเกี่ยวข้าวก็ให้บ่ให้เกี่ยวน่ะ
แม่นบ่เกี่ยวข้าวเกี่ยวได้แต่ว่าห้ามเฮ็ดอิหยังอยู่ในเรือนในหมู่บ้าน
ฮ้วย
อยู่นอกบ้านได้แต่ห้ามเฮ็ดอิหยังอยู่ในบ้าน
อ๋องานชั่วโมงก็บ่ให้เฮ็ดถ้าอยู่ในบ้าน
แม่น
อ๋ออันนี้เราเฮ็ดนอกพู้นอยู่ในป่าพู้นครับเราเนาะมื้ออื่น
เออนี่นอกบ้านที่มันเฮ็ดได้อยู่ในรถอ่ะ
แต่ว่าห้ามเอาขนของเข้าบ้านเข้าในหมู่บ้าน
แม่น แม่นแม่น แม่นห้ามแก้ฟืนเข้าบ้านห้ามแก้เข้าเข้าบ้านห้ามแก้หยังกระซังผ่านหน้าบ้าน
เอออู้เกิดมากำลังเคยรู้จักนี่แหม นอนไร่เนาะมื้อนี้
นอนให้ตัว
แจ๋ว พู้นรถอาจารย์อ๊อดจอดอยู่ในร่มพู้นครับ เห็นแต่หลังคาแหลมๆ
รอ ยางรั่วจี รอในซ้ายพะนะ
ผู้ใด
เขาประสานงานกัน
รถผู้ใด
มีบ่ บ่
ดินหมดไปไหนอ๊อด
ยัง
เขามาเอาอีกคือเก่า
แม่น
ไปเฮาไปไปให้ไป อ๊อดสิไปเอารถรถผมจอดอยู่พู้น
เสาหยังวะ
หึ
เสาวิทยุหรือเสาหยัง
จัก
เสาวิทยุได้เหมือน
เขาวิทยุหอกระจายข่าวหออ่า
แม่น
พวกวิทยุไหม เอฟ เอ็ม ไหม
อืม
เรียบร้อยกำลังเคยรู้จักพี่น้องเอ้ย <laughs> กำลังเคยได้ยินล่ะ เอาเดี๋ยวมื้ออื่นติดตามกันต่อครับเดี๋ยวเราสิไปหาปลาไหลกัน
เป็นตามีอยู่บ่
มันมันเป็นขี้ตมน้อยๆไหมเป็นน้ำน้อยๆไหม
มีหินบ่เบิ่งเบิ่งในคลิปคือทรงเป็นลูกลังแม่ข้างๆเป็นลูกลังบ่
เป็นเม็ดๆน้อยๆจังซี้ล่ะ แต่ว่าเพิ่นก็ว่าเพิ่นก็ว่าบ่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 ค่อยเห็นดอกนะข้อยก็บ่ได้
สาเก่าเพิ่นลึกบ่ บวกกันนะ
บัวเพิ่นว่าแต่เก่ามันลึกประมาณจักสองเมตรกว่าเนี่ยประมาณสองเมตรน่ะ
เราจกแต่ก่อนเราจกเฮ็ดให้งัวควายมันลงกินน้ำได้แม่นบ่เห็นเป็นเหลื่อมๆข้างหนึง
สิแม่นล่ะมั้งเออมันเป็นเริ่มๆข้างหนึ่ง
อืมเห็น
มันเป็นเริ่มสองข้างแล้วมีดินอยู่สองข้างเนาะ
อ่า วันนี้เราศีรษะลง
บัดนี้เราสิเฮ็ดให้คูสระน่ะมันเป๋ลงมันต่ำกว่าเก่าแหม
เออ
สระออกไปข้าง
เออ
สระออกไปข้างเอ่อฝั่งหนึ่งมันสิเป็นป่าอ้อยจังซี้แม่นบ่
เออ
สระออกไปแค่ฮอดอ้อยแล้วก็ที่เหลือก็สระเข้ามาในสระ
เออ
ให้มันต่ำลงน่ะ
เออ
แล้วก็คือสระนี่เขาสิเฮ็ดให้มันน้อยลงแหม
เออ
ให้น้อยลงแต่ว่าก็จกเอาขี้ตมขึ้นมาเฮ็ดแบบให้มันน้อยลงแต่ว่ามันลึกกว่าเก่าจักหน่อยจังซี้นะ
อ๋อ
อืมแต่ถ้าเบิ่งเพิ่นสิสั่งจั่งใด
ก็คือต้องการต้องการพื้นที่ แต่ว่าอันข้างที่เป็นหน้านี่ก็สิบ่ได้ให้มันเสมอหน้า
มองไอ้ข้าง ไอ้ฝั่งสระที่เริ่มๆน่ะเพิ่นมันบ่มีสระแม่นบ่เพิ่นสิให้เอาถมเลย
เออ
อืมเดี๋ยวเจ้าไปเบิ่งมื้ออื่นเจ้าจั่งสิเข้าใจบอกตอนนี้บ่รู้เรื่องดอกไปเอารถ <laughs> โอ้ยเวลาของเพิ่นให้เพิ่นหอมหัวเด้สวนโกโก้ครับพี่น้อง
ให้โกโก้ครับ
<laughs> สวนโกโก้ <laughs> พุ่นมีฮอดสวนอั่นข้าวโพด อ่ะโอเคครับผมเดี๋ยวรอติดตามกันคลิปหน้าครับไปบักล่างเมื่อบ้าน สำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับสวัสดีครับ